สวัสดีครับ ทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะครับ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดวิชาคณิตกัน ฝึกลมปราณกันทุกวันคลิปละ 1 โจทย์ถ้วนนะครับ คลิปนี้เราจะมา integrate cosec กำลัง4เซตา d เซตากันนะครับสำหรับกรณีที่ cosec กำลังคู่เนาะเราจะให้ u เป็น cot นะครับพอ diff cot จะได้ลบ cosec กำลัง2นะครับเราก็จะเหลือ cosec เป็นเลขคู่สามารถกลับไปเป็น cot ได้อยู่ดีเนาะวิธีทำนะครับเลือก u เป็น cot นะครับให้ u เป็น cot เซตานะครับ u เป็น cot เซตาเพราะฉะนั้น diff u นะครับ du ก็จะเท่ากับ diff cot ได้ลบ cosec กำลัง2เนาะลบ csc กำลัง2เซตา d เซตานะครับดังนั้นครูย้ายไปหารครูจะได้ว่า du ส่วนด้วยลบ csc กำลัง2เซตาก็จะเท่ากับ d เซตานะครับมี d เซตาแล้วเนาะเราก็ไปแทนค่าครับจากโจทย์นะครับ integrate cosec นะครับกำลัง4เซตา d เซตาก็จะเท่ากับ integrate cosec กำลัง4เซตา d เซตาคือ du ส่วนด้วยลบ csc กำลัง2เซตาเนาะนะครับ cosec กำลัง2ก็จะตัดกับ cosec กำลัง4เหลือข้างบน2ตัวนะครับอย่าลืมเครื่องหมายลบเนาะมันก็จะกลายเป็นลบ integrate csc กำลัง2เซตา du นะครับเนื่องจากว่า cosec กำลัง2นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น cot กำลัง2ได้นะครับด้วยสูตรที่ว่า cosec กำลัง2จะเท่ากับ cot กำลัง2บวก1เนาะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นลบ integrate cot กำลัง2เซตาบวก1 du นะครับคราวนี้พอเป็น cot เราก็เปลี่ยนเป็นตัวแปร u ได้แล้วเนาะก็กลายเป็นลบ integrate u กำลัง2บวก1 du นั่นเองนะครับ integrate u กำลัง2ได้ u กำลัง3ส่วน3เนาะก็เป็นลบ u กำลัง3ส่วน3 integrate 1ก็ได้ u นะครับคุณครูแจกเครื่องหมายลบเข้าไปข้างในนะบวกด้วยค่าคงที่ c นะครับหลังจากที่ integrate เสร็จแล้วเราก็แทน u คืนให้เขากลายเป็นลบ cot กำลัง3เซตาส่วน3กับลบ cot เซตานะครับบวกด้วย c เรียบร้อยแล้วครับ